วันนี้มาวิทย์ปลาอีกแล้วเพื่อนๆ อันนี้เป็นสระทางใต้เนาะ แห้งแล้วเนาะ ต้องเอาปลาแล้วเพื่อนๆ กั้นก่อน มันจะกั้นเป็น3ล็อก สาดไปทีละล็อกเนาะ เป็นดินเหนียวค่ะ
คือ ไม่บางอย่าง
ใช่ นกก็เยอะสระใต้ เอาหอยมาเลี้ยงไว้อยู่ ใช่ใช่ เอาหอยเกษตรมาเลี้ยงไว้
คนลงมาเขาก็ หนัก
มีอยู่หอยอ่ะเขาจำศีล น้ำไม่เยอะเท่าไหร่ น่าจะใช้เวลา2 ชั่วโมงนะป๋าได้นะ2 ชั่วโมง
คนให้เล่าเนี่ยค่ะ
เอา เปลี่ยนมือก่อน ได้ครูแล้วได้ครูแล้วจะสาดแล้วเพื่อนๆมาช่วยสาดมาช่วยวิทย์หน่อยคนไทยก็เรียกวิทย์ด้วย
เออ
คนอีสานเรียกสาด
สา
สาคนอีสานเรียกสา
สาป่า
สาป่า คนไทยเรียกวิทย์ป่า มาเลยมาช่วยเด้อมาช่วยเด้อมาจับปลาน้ำกันเด้อน้ำก็ขุ่นจัง
คุณอากามันได้ยินเสียงเรามันบ่กินปลา จ้า
มาเด้อมาเด้อ
มันสิลุมมันจะยุบ
ไก่แห้งแล้วเพื่อนๆปลาวิ่งจุกจักจุกจักเลย จับปลาด้วยกันเด้อพี่น้อง พี่น้องกองปลายโอ้ปลาหลายปลาหลาย ปลากระเดิดก็มี โอ้ อันนี้ปลาโลดปลาโลดปลาโลด ปลาโลดก็มีนะคะ โอ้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  โอ้โอ้โอ้
เออนี่บ่ป่า
นี่สิ เอาขาดอีกหน่อยนึง
นี่แหละไปไปไป ไปจวงมา
น้ำไหลย้อน จับแล้วจับแล้ว โอ้โห ปลาหมอเยอะค่ะปลาหมอตัวเล็กๆ โอ้มาจับปลาด้วยกันด้วยจ้า หาแล้วหาปลาแล้วเพื่อนๆนี่จัดเสร็จแล้วเพื่อนๆได้ประมาณนี้แหละ โอ้ my god
พุ่งใส่ พุ่งใส่แข็งดังผู้ใต้กล่อง
นี่แหละเพื่อนๆหาอยู่หากินบ้านเราก็อย่างนี้แหละค่ะ ก็จะแบ่งปันกันไปเนาะ แบ่งปันกันช่วงฤดูแล้งจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ วิถีชีวิตบ้านเราเนาะเพื่อนๆโอเคค่ะคลิปนี้ไม่มีอะไรค่ะมาจับปลาเหมือนเดิมคลิปหน้าเจอกันนะคะบ๊ายบายค่ะ